สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราสามคนเนี่ยจะมาพูดกันในถึงเรื่องของหลัก9ประการในการตั้งราคานะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะคะ หัวข้อแรกเลยวันนี้ที่เราจะคุยกันก็ในเรื่องของตราสินค้านะคะ เป็นรู้ความหมายกันก่อนละกันค่ะ ตราสินค้าเนี่ยคือชื่อสัญลักษณ์หรือรูปแบบนะคะ หรือว่าสิ่งเหล่านี้รวมกัน ซึ่งบ่งชี้เห็นถึงว่าสินค้าของเราเนี่ยมีความแตกต่างจากคู่แข่งยังไงนะคะ เป็นการสร้างความประทับใจให้อยู่ในใจของลูกค้านะคะ สัญลักษณ์ที่เราเห็นกันง่ายๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็อย่างเช่น iPhone รู้จักกันหมดใช่ไหมคะ ก็จะเป็นรูปอะไรเอ่ย รูป Apple นะคะ แล้วก็ในส่วนของ 7-Eleven นะคะ ก็จะเป็นเลข7ใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาดูในส่วนของการคำนวณประโยชน์นะคะ ที่ผู้ซื้อจะได้รับจากสินค้าหรือการบริการนะคะ ที่เราซื้อไป ซึ่งจะมีด้วยกัน3รูปแบบนะคะ รูปแบบที่1เนี่ยเรียกว่า buyer make money นะคะ คือลูกค้าเนี่ยจะได้รับประโยชน์จากสินค้าที่นำมาใช้แล้ว โดยสามารถวัดผลได้ โดยเมื่อลูกค้าซื้อไปใช้แล้วเนี่ยได้รับเงินคืนเท่าไหร่นะคะ เช่นห้างเซ็นทรัลเนี่ยซื้อของครบ 3,000 ได้ gift voucher 500 บาท เป็นต้นนะคะ ต่อไปในส่วนของ buyer save money นะคะ ลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์จากสินค้าที่นำไปใช้แล้วประหยัดมากขึ้น สามารถทราบได้ว่าใช้แล้วเท่าไหร่ประหยัดมากขึ้นไปเท่าไหร่นะคะ อย่างเช่นในส่วนของร้านวสันต์ซึ่งสินค้าเนี่ยซื้อชิ้นแรกในราคาปกติ ชิ้นที่2ในราคา1 บาท อันนี้เคยใช้กันหรือเปล่าคะ
เคย
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของ buyer gain non monetary นะคะ ลูกค้าเนี่ยจะได้รับผลประโยชน์จากสินค้าที่นำไปใช้แล้ว ได้รับผลประโยชน์ที่ไม่ใช่ตัวเงินนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างที่ยกให้ดูก็คือAIS เนี่ยมี การบริการที่จอดรถฟรีตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป
ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำความเข้าใจต้นทุนนะคะ ซึ่งต้นทุนเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะคะ ประเภทแรกก็คือ Fixed Cost Fixed Cost ก็จะคือเป็นต้นทุนคงที่นะคะ ซึ่งจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ อย่างเช่นเงินเดือนพนักงานนะคะ แล้วก็พวกค่าเช่าโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอย่างที่2นะคะก็คือ variable cost หรือว่าต้นทุนผันแปรนะคะ ก็คือจะเป็นต้นทุนที่ผันแปรไปตามกิจการนะคะ อย่างเช่นพวกค่าน้ำค่าไฟหรือว่าค่าวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวที่3ก็คือเรียกว่า sunk cost นะคะ ก็คือต้นทุนตรงเนี่ยก็จะเป็นต้นทุนที่ใช้ไปแล้วในอดีตนะคะ แล้วก็แบบไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในปัจจุบันนะคะ อย่างเช่นพวกค่าวิจัยและพัฒนาหรือว่าค่าจดทะเบียนบริษัทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการตั้งราคาเพื่อให้ได้กำไรที่เหมาะสม ก็จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะคะ 1 value price เนี่ยเป็นการตั้งราคาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นถึงคุณค่าของสินค้า แล้วก็พอใจที่จะซื้อถึงแม้ว่าราคาเนี่ยมันจะแแพง 2นะคะเป็นการใช้ราคาเปรียบเทียบกับคู่แข่งก็คือลูกค้าเนี่ยจะเลือกสินค้าที่ถูกกว่าเพราะว่าจะเห็นถึงความคุ้มค่าและรู้สึกประหยัดมากกว่านะคะ 3แบรนด์เนี่ยเป็นการมองหาความแตกต่างเพื่อที่จะสร้างแบรนด์ผลิตภัณฑ์ที่เห็นคุณค่ามากกว่าการสร้างประโยชน์หรือมากกว่าตัวเงินนะคะอย่างเช่นแบรนด์ SK2 นะคะ ซึ่งราคาที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นราคาที่ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเนี่ยพอใจทั้งสองฝ่ายแล้วก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
ครับต่อไปนะครับผมจะมาพูดถึงหัวข้อ Does your price match your brand นะครับเป็นการตั้งราคาที่เหมาะสมในตลาดสินค้านะครับอย่างแรกเลยการตั้งราคาเนี่ยครับจะมีเป็นการตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่งขันเป็น pricing below the competition นะครับก็เป็นการตั้งราคาต่ำกว่าคู่แข่งขันมักใช้กับสินค้าที่ด้อยคุณภาพกว่าหรือว่าต้องการเจาะตลาดนะครับอย่างเช่นพวกสินค้าร้าน20เนี่ยครับก็เป็นการเจาะตลาดราคาถูกครับผมต่อไปนะครับเป็นการตั้งราคาสูงกว่าตลาดครับหรือว่า pricing above the competition นะครับก็เป็นการตั้งราคาสำหรับสินค้าเฉพาะเจาะจงนะครับเช่นพวกกระเป๋า Hermes หรือว่าหลุยส์วิตตองอย่างเงี้ยครับจะเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงที่มีคุณลักษณะเด่นแล้วก็ลูกค้าต้องการอยู่แล้วครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการตั้งราคาแบบเท่ากับคู่แข่งขันครับเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามราคาครับหรือว่า pricing to meet the competition นะครับก็เป็นการตั้งราคาเท่าๆกันเลยในตลาดเพื่อหลีกเลี่ยงการแข่งขันอย่างเช่นน้ำอัดลมหรือว่าหนังสือพิมพ์อย่างเงี้ยครับราคาก็จะเท่าๆกันหมดครับเพื่อหลีกเลี่ยงสงครามด้านราคา
ค่ะเอาแล้วนะคะวันนี้เราได้ให้ความรู้ในเรื่องของหลักการตั้งราคานะคะในเบื้องต้นกับเพื่อนๆแล้วนะคะก็หวังว่าเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้นะคะในอนาคตนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะความรู้ในวันนี้เนี่ยเราอยากถ่ายทอดให้เพื่อนๆนำไปใช้ได้ต่อค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ